One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับพบกับพวกเราบ้านนายป่าควายนะครับ
บ้าน
ไอตัวเล็กนี่ชื่ออะไรครับคนใหม่เนี่ย
เปล่าครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เปล่าครับ
ชื่อเปาครับโอ้โหวันนี้มาทำอะไรครับ
มาหาปลาครับไม่มีวัตถุดิบในการทำอาหารครับ แล้วเราจะหาตามน้ำนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปหาเองครับ ตามนี้ครับเดี๋ยวผม ไปหาเอง เป้าหาข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวผมจะตามหาเลยนะ
ไกลรักเจอไหมครับ เจอไหมครับ เจอไหมเด็กใหม่เจอไหม
เจอครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกครับมาไม่ได้นะครับรักษาไว้ได้ครับ
เจอไหมครับ เจอไหมครับ
ไม่เจอครับ เจอครับเจอแล้วครับ เจอครับเนี่ย
โอ้หากินมากเลยครับหากินมากเลยโอ้
นี่ครับโอ้ย
โอ้ยปลาอะไรครับปลาอะไร
ปลาอะไรไม่รู้ครับ
ปลานิลปลานิล
ปลานี่ครับ
โอ้ยไซส์ใหญ่มากครับ
โอ้ยหาเป็นสองสามชั่วโมงนะครับเนี่ย แล้วเราจะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
มาได้ไงกับบอกไม้ไผ่นะครับเราจะไปทำกันเลยนะครับ ครับ โอ้ย เดี๋ยวเราไปทำตอนไปนี่เลยครับไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่กันเลยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ
แล้ว
เราจะมาปรุงกันนะครับ
แล้วต่อไปเราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ ตอนแรกครับใส่เกลือครับใส่เกลือใส่เกลือในตำนานนะครับ อืมช่วยกูใส่หนะครับ ใส่ด้วยครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับ นี่ เอาละครับให้บอลใส่นะครับให้บอลใส่ก่อนนะครับ
ใส่ไปเลย
อืม อืมใส่ไปเลยนะครับ ใส่พริกขี้หนูกับพริกแห้งกันเลยนะครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปครับใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยแล้วใส่ผักชีครับใส่ผักชี ใส่ผักชีนะครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ผักชี ใส่ไปเลยนะครับ แล้วใส่งาครับงา งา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 
กี่งาดีครับ
งาใส่หมดเลยใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยครับ
ตับกี่งาดีครับ
โอ้โหงาสองงา
เอากี่งาครับเอาหนึ่งงาหรือว่าสองงา
เร็วๆครับแสบตาครับเร็วๆครับ
แล้วใส่ผักกูดด้วยนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายสุดท้ายนะครับ ใส่ผักกูดนะครับ ใส่นะครับ
เลย
ใส่นะครับใส่ไปเลยครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็
ปิดไปเลย
แล้วก็ปิดนะครับ ปิดนะครับปิด เอาใบตองนะครับ ใบตองมาปิดปิดแล้วก็พับพับ พับพับแล้วก็นี่ครับตอนนี้มายัดนะครับ มาใส่นี่ครับ มาใส่ในนี้ได้นะครับ เอา เอา เมื่อกี้เราก็จะใส่ในกระบอกไม้ไผ่อันนี้นะครับแต่มันทำยังไงก็ไม่ยัดไม่ลงนะครับก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนนะครับ แล้วเราก็จะเอาอันนี้มาปิดนะครับเราไป ไปเอาไว้ในไปเอาไว้ที่ไฟนะครับเพื่อให้มันสุกครับ ไปย่างหรือไปต้มนี่แหละครับใส่ไปนึ่งนี่แหละครับ แล้วเราก็จะมาย่างกันเลยนะมันนึ่งกันเลยนะครับมอง เฮ้ย
วางเลยครับวางเลยครับ
วางเลยครับวางเลยครับ แล้วเราก็จะไปดูตอนที่มันสุกกันเลยนะครับ ก็สุกกันแล้วนะครับเราก็จะมากินกันเลยนะ นี่นี่ นี่นะ เฮ้ยจริงครับจริง อ่าฮะ
รสชาติเป็นไงครับรสชาติเป็นไง
เอาละ
นะครับ
เฮ้ย
ไอ้ยายเมซี่ลองชิมด้วย ใส่ใส่พริกด้วยใส่พริกด้วย
อืมเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อืม อร่อยครับอร่อย อืม อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ